สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ของผมอยู่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมมีตัวตัวกล่องชุดไซส์เล็กนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งที่อยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับ พี่เขาบอกว่าเขาเปิดร้านอาหารนะครับ แล้วก็มีโกดังนะครับ แล้วก็โกดังกับร้านอาหารเนี่ยมันค่อนข้างจะไกลกันนิดหนึ่งนะครับ ใช้สัญญาณบอไม่ค่อยถึงนะครับพี่เขาดู YouTube ผมเขาก็เลยบอกว่าพี่มีกล่องลิงก์แบบนี้ไหมแล้วก็คุยอยู่สักพักนะครับ ผมก็เลยทำกล่องลิงก์เขาก็เลยสั่งมาเป็นขอไซส์เล็กก่อนนะครับ ถ้าโอเคก็จะได้สั่งเพิ่มนะครับสำหรับไปทำเป็นชุดสถานีในร้านเขา เวลาพี่เขาออกไปที่ไหนแล้วเขาจะพกแต่โทรศัพท์หรือ พี แอล ซี ออกไปเนี่ยเขาก็ตั้งลิงก์ไว้ในร้านแต่ลูกน้องเขาเนี่ยเอ่อพี่ก็บอกว่าโอ้โหถ้าซื้อ พี แอล ซี ให้แต่ละคนก็ไม่ไหวราคาเครื่องแพงนะครับ ก็ถ้าได้กล่องลิงก์พี่ไปวอมีอยู่แล้วหลายตัวก็เอามาใช้ได้นะครับ สามารถคุยกับเอ่อ พี แอล ซี เวลาผมเดินออกไปข้างนอกนะครับ หรือผมขับรถไปไกลๆนะครับ ก็ใช้วอสื่อสารและสั่งงานกับลูกน้องได้นะครับ โอเคนะครับพี่ก็เลยบอกว่านั้นจัดตัวชุดเห็นเห็นผมลงว่า gen สองนะครับ หรือ gen สองเนี่ยค่อนข้างจะ work ในการต่อลิงก์นะครับ พี่ก็เลยบอกนั้นจัดเอ่อ gen สองให้เอ่อกล่องหนึ่งได้ไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวผม stop วิดีโอแล้วผมหยิบกล่องมาให้ดูนะครับ โอเค มาชมกันต่อนะครับ โอเค พี่เขาเลยบอกว่าให้จัด gen สอง เครื่องมือหนึ่งให้ผมเครื่องหนึ่งได้ไหมนะครับ โอเค ผมก็จัดให้นะ ทุกอย่างใหม่หมดนะครับนะครับ ผมซื้อของมือหนึ่งมานะครับ ซื้อของมือหนึ่งก็คือจัดเป็นชุดให้พี่ก็เลยมือหนึ่งนะครับ ข้างในนะครับ ดูครับ ดูจากสภาพนะครับ ทุกอย่างไม่ได้แกะนะครับ สภาพรัดซองรัดใช้งานนะครับยังไม่ใช้งานเลยนะครับ เป็นของใหม่นะครับ และเครื่องผมก็ทำการลงโปรแกรมให้ด้วยนะครับ ลงโปรแกรม ลงโปรแกรมตัวนี้นะครับ Zello ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็มี ที เอส สาม ด้วยนะครับ แล้วก็เซตนะครับ เซต เซตห้อง Zello ให้พี่เขาด้วยนะครับทำให้ฟรีนะครับ ลงโปรแกรมนะครับ แล้วก็เซตห้อง Zello ให้เขาตั้งห้อง Zello ให้เขา ตั้ง user ให้เขา เขาบอกให้ตั้งใหม่เลยนะครับ ผมก็เลยตั้ง user นะครับ ให้เขานะครับ แล้วก็ปรับค่าแต่งค่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งค่า Vox นะครับ การการตั้งค่าการใช้งานต่างๆนะครับ ผมตั้งให้เสร็จเรื่องระบบทรงระบบเสียงนะครับทำให้หมดนะครับ จนจบพร้อมใช้งานถึงเวลาพี่เขาเอาไปเสียบที่ใช้ที่ร้านก็เสียบเข้าเลยนะครับ พี่แล้วเขาพี่เขาก็เอาส่งวิทยุมาให้ผมสองตัวเพราะผมคุยกันว่าพี่ถ้าสมมุติว่าพี่พี่สั่ง gen สองมาผมทำกล่องให้พี่อ่ะแนะนำนะพี่นะ ให้ส่งวิทยุมาสักสองเครื่องพี่ ให้ผมทำการ test ดูว่าเครื่องไหนมันสามารถเชื่อมต่อและเสถียรสุดและดีสุดนะ ผมจะได้ตั้งค่าวิทยุให้ด้วยนะครับ เขาก็เลยส่งมาสองเครื่องมี Splendour ตัวนี้นะครับนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัว Hi-Max นะครับ จากที่ผมใช้ดูแล้วนะครับ ตัว Hi-Max เนี่ย มันไม่ค่อยมีคีย์ท้ายส่งกลับมาที่ตัว Gen ทู เท่าไหร่นะครับ หรือคือเวลากดคีย์จากตัว Splendor ปุ๊บไปหา Hi-Max แล้วก็ตัดเลย แต่บางทีเนี่ยผมเอา Splendor ไปต่อเปิดบล็อกปุ๊บ Splendor ยังมีคีย์กลับมาอีก แต่มันไม่วอล์กนะ บอกได้ว่าไม่วอล์กนะ Gen ทู เหนียวอยู่นะครับ มันมีคีย์กลับมา ผมก็กลัวว่าอนาคตอาจจะหลวม แล้วอาจจะอาจจะมีการเสียงคีย์กลับย้อนหลังมาอีกทีก็เลยให้พี่เขาดูนะครับ ผมเอาตัวนี้เป็นแม่ข่ายนะครับในการเสียบนะครับนะแจ็คเสียบตามผมนะครับบนเหลืองแดงล่างนะครับ ตั้งค่าห้องตัว Gen ทู ผมตั้งให้นะเชื่อมกับต่อกองนะครับ โอเค เรามาทดสอบกันดูนะครับ ผมจะกดจากวิทยุสื่อสารนะครับ ไปหา user นี้ในเครื่องของ Gen สอง ของผมนะครับ ผมตั้งกับของพี่เขาเป็นเพื่อนกันแล้วเพราะผมดูแลระบบให้ครับ ผมตั้งให้เสร็จเลยครับ ใส่รหัสพระวงให้ password ให้เสร็จนะครับ กดคีย์นะครับนะ ทดสอบนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
นะครับโอเคนะครับ กดคีย์จากเครื่องนี้นะครับ ผ่านกล่องมาเข้าเครื่องนี้นะครับนะแล้วก็อ่าต้องกดโทษทีครับ กดคีย์จากเครื่องนี้ ผ่านวิทยุเข้ากล่องมาเข้า Gen ทู แล้วก็ส่งไปหา Gen Gen สอง เครื่องนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะกดจาก Gen สองมานะครับนะนะกดจาก Gen สอง นะครับ เป็น user พี่ที่พี่ก็ให้ตั้งนะครับ กดครับนะครับ ทดสอบครับ ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ใช้งานได้นะครับ โอเค ทดสอบจากวิทยุอีกทีครับ test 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 หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
Test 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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
นะครับ ดูกดคีย์นะครับ test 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 หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
Test test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
โอเคนะครับนะ ทดสอบผ่านนะครับนะ ทั้ง Gen ทู นะครับ หรือ Gen สอง ผมตั้งเรียบร้อยนะครับอ่าทำกล่องเรียบร้อย ตั้งค่าวิทยุให้พี่เขาเรียบร้อย ต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลา พี่เอาไปนะครับ เวลาพี่กดคีย์วิทยุเนี่ย ถ้าพี่เอากดคีย์ปุ๊บเนี่ย พี่สังเกตที่ตัวนี้ด้วยนะครับ เนี่ย ผมกดคีย์ดูนะครับ เนี่ย ถ้าผมกดคีย์นะ ดูนะ ตึม มันยังไม่แดงนะ
มันยังไม่แดงนะมันยังไม่แดงนะ
มันต้องมีเสียงไปกระแทกก่อนนะครับ ก็คือเมื่อเรากดคีย์นะครับ กดคีย์ไปหนึ่งครั้ง ถ้าไม่มีเสียงออกไปตรงไมค์ตรงนี้นะครับ เอ่อ เสียงที่พุ่งออกมาจากเครื่องนี้ แล้วส่งส่งมาหาเครื่องนี้ แล้วเครื่องนี้ส่งมาผ่านกล่องเข้าเนี่ย มันจะทำให้วอล์กไม่ทำงานนะ เอาโอเคพี่กดเฉยๆดูนะครับ ลองดูนะ เพราะบางคนบอก เอ๊ะทำไมมันคีย์ไม่ไปนะครับ กดนะครับ มันกดจริงนะครับ ส่งจริงนะ
กดจริงนะครับส่งจริงนะครับส่งจริงนะ
อ่ะ เดี๋ยวผมว่ากดแบบผมไม่พูดนะ นะครับ มันไม่ไปนะครับ คือต้องกดก่อนนะครับ กดค้างไว้สักนิดนึงนะครับ กดค้างไว้ปุ๊บ แล้วพี่เอาวิทยุของพี่นะบอกบอกในทีมเด็กในทีมงานนะครับ ตัวที่ไม่เชื่อมต่อเลยกดปุ๊บ กดสักพักหนึ่งให้ให้มันกดคีย์ปุ๊บ ให้ตัวเนี้ยแม่ข่ายมารับเป็นสีเหลืองอ่ะเอาเดดูนะแบบนู้นนะ แต่ผมจะไม่พูดนะ นะครับ เมื่อมันรับจากตัวนี้กดคีย์ไป มันรับไปสีเหลืองเสร็จปุ๊บ สัญญาณเสียงเนี่ยมันรอมาสั่งแล้วอัตโนมัติละตัวกล่องตัวเนี้ย พร้อมที่จะสั่งไปกดคีย์ตัวนี้ละ ตัวเนี้ยตัวใน Gen สองและ Gen สองนี่นะครับ เมื่อมีเสียงเข้าที่ไมค์เมื่อไหร่เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะไปเปิดกล่องตัวเนี้ยจะไปสั่งงานกดคีย์ที่ Gen สอง หรือ Gen สอง เนี่ย เพื่อให้ส่งมาอีกเครื่องหนึ่งทันทีนะครับ คือเครื่องนี้ทันทีนะครับ บางคนบอกว่าหูผมกดคีย์แล้วยังไม่ไปเลย เอ๊ะทำไมไม่ทำงานนะครับ พี่ต้องส่งเสียงเข้าไปด้วยนะ กดคีย์นิ่งๆ นิ่งๆ สักพักหนึ่งไม่ใช่กดคีย์แล้วพูดเลยนะ การที่กดคีย์แล้วพูดเลย พูดเร็วเลยบางทีเนี่ย เสียงที่มาเสียงที่เข้าออกจากเครื่องนี้ไปเข้าเครื่องนี้ผ่านกล่องเนี่ย มันยังไม่วิ่งไปสู่วอล์กวอล์กก็ยังไม่แดงเลย เมื่อวอล์กมันยังไม่ทันแดงเลยครับเอ่อรอให้วอล์กตัวนี้มันแดงก่อนนะครับ หรือกดคีย์ค้างถ้าถ้าถ้าไม่เห็นนะ ถ้าอยู่ในสถานที่ที่มันไกลกดคีย์นิ่งๆสักแป๊บหนึ่งก่อนครับ แล้วก็พูดไป พูดไปเสร็จปุ๊บเนี่ย พูดปุ๊บกดคีย์ก่อนแล้วพูดปุ๊บเสียงมันจะได้วิ่งเข้าก่อนนะครับ บางทีกดคีย์แล้วยังไม่ทันไม่ทันได้เอ่อตัววอล์กทำงานเสียงยังไม่ส่งเลยนะครับ ข้อความหัวมันก็จะขาด มันจะไปเป็นข้อความอ่าถ้าพี่นับหนึ่งสองสามมันจะเป็นข้อความที่สามนะ ข้อความที่หนึ่งจะไม่เข้านะครับ ต้องบอกลูกน้องด้วยนะครับ แล้วก็บอกคนที่ใช้วิทยุหรือเอากล่องผมไปนะครับ กดคีย์สักพักหนึ่งก่อนนะครับ ให้กดคีย์สัญญาณ ที เอ็กซ์ ตัวนี้มันส่งไปหาตัวนี้มันเหลืองเสร็จปุ๊บ เมื่อมีเสียงเข้าไปปุ๊บ มันจะเข้าไปทันทีนะครับอ่าไม่ใช่ว่ากดปุ๊บพี่จะกดคีย์เลยนะครับ ไม่ได้นะ กล่องลิงก์มันไม่เร็วขนาดนั้นนะครับ มันไม่ มันไม่เหมือนวิทยุวอที่พี่ส่งปุ๊บแล้วไปเลยนะครับ มันก็ต้องกรองเสียงนะครับ มาเข้ากล่องแล้วก็มาส่งเข้าที่ตัว Gen สอง แล้วถึงจะส่งมานะครับแต่ อ่า Gen สอง เนี่ยนะครับ กดจากเครื่องนี้ไปหา Gen สอง เครื่องนี้ผ่านกล่องมันไวครับ แต่วิทยุมันจะช้านะครับ มันจะหน่วงนิดนึงครับ ถามว่าหน่วงนะครับ ผมก็ยังไม่เห็นมีใครทำไม่ให้หน่วงนะ ก็ต้องมีหน่วงนิดนึงนะครับ มันไม่ได้ไวเพราะอนาต้องบอกก่อนวิทยุคืออนาล็อกเอ่อโทรศัพท์ พี แอล ซี คือดิจิตอล กว่าสัญญาณเสียงจะถูกแปลงมาก็เหมือนพี่มีโทรทัศน์ทีวีรุ่นเก่าอะครับ แต่พี่จะเชื่อมต่อกล่องอะมีสายเสียบอยู่เอ่อขาวเหลืองแดง พี่จะเสียบไง พี่ก็ต้องมีตัวกล่องแปลงภาพแปลงไฟล์แปลงเสียงเข้าไปเหมือนกันครับ หลักการเดียวกันนะครับนะครับ ก็กดพยายามกดคีย์นิ่งๆก่อนนะเดี๋ยวผมผมผมแล้วลงกดคีย์นะ แล้วผมพูดแล้วพูดมันยังไม่เข้าเลยนะยังไม่เข้าเลยนะเออไม่ไม่เข้าเลยนะแต่ผมอ่าเดี๋ยวผมพูดเห็นนะมันจะช้าไงครับอ่าผมเก็บถ้าถ้าผมกดคีย์อ่าผมคีย์ค้างก่อนนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
เห็นไหมไวขึ้นไหมครับอ่าแต่ถ้าพี่กดพูดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์
สี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์
มันยังไม่ไปนะมันยังไม่ไปนะคือมันต้องรอก่อนนะรอให้มันแดงนิดนึงนะครับรอให้มันแดงก่อนนะครับแล้วก็ทำงานนะครับเห็นไหมผมพูดดังขนาดนี้วอล์กยังไม่ทำงานนะครับ gen สองค่อนข้างจะเหนียวนะถ้าใครสนใจที่ว่าอยากให้ผมสั่ง gen สองให้ด้วยก็ได้นะครับแล้วก็ส่งวิทยุสักเครื่องหรือสองเครื่องมาเดี๋ยวผมจะเซตค่าให้เสร็จพี่ก็เอากล่องลิงก์มาเดี๋ยวผมผมทำกล่องลิงก์ให้ผมตั้งค่า gen สองให้แล้วก็ทำตั้งค่าวิทยุให้ถึงเวลาพี่ไปเสียบใช้อย่างเดียวเลยครับพี่ไปทำเลยถ้าพี่ทำไม่ได้ตรงไหนก็พี่ก็แจ้งมานะครับถามว่าทำไมผมจะไม่เอาเครื่อง Splendor ยี่ห้อดีดีมาทำนะครับ Splendor มันลึกครับ รูเสียบมันลึกนะครับแต่พี่ดูไฮแม็กครับ รูรูเสียบมันตื้นครับ รูเสียบตรงนี้มันตื้นมันตื้นเลยทำให้แจ็คเข้าง่ายและเข้าเข้าแน่นครับเหมือนกับวิทยุที่ผมใช้อยู่เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย มันตื้นครับสังเกตไหมเนี่ยว่ามันตื้น นะครับเมื่อมันตื้นปุ๊บเอ่อแจ็คมันก็ไม่ต้องจำเป็นต้องดันให้ลึกมากมันไม่มีเหลี่ยมตรงนี้ไง ไม่ต้องไม่ต้องดันให้มากครับก็คือเข้าง่ายกว่าถ้าเอา Splendor ตัวอื่นมาโอ้เข้าลึกครับเข้าลึกเสร็จปุ๊บเข้ายากครับนะเข้ายากก็ทำให้พี่เสียบแจ็คยากแล้วก็บางทีแจ็คตัวเสียงเสียบติดจริงแต่สัญญาณไมค์ไม่เข้าก็ใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็ไปเสียบนะครับแล้วก็ดันตัวนี้ให้มันแรงๆหน่อยนะครับนะดันแรงๆเสร็จปุ๊บดูว่ามันมีรูปวงกลมเป็นรูปหูฟังข้างข้างสัญญาณขึ้น Wi-Fi หรือสัญญาณบลูทูธเนี่ยว่ามันมีขาไมค์มันจะเฉียงเฉียงขึ้นนะขามันจะเฉียงขึ้นมันเป็นวงกลมแล้วก็เฉียงขึ้นนะครับก็คือแปลว่ามันมีทั้งหูฟังและขาไมค์พร้อมกันแล้วนะครับไปพร้อมที่จะเชื่อมต่อแล้วนะครับโอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับชุดชุดที่ผมจัดให้พี่เขาก็คือมีตัว Gen สอง หนึ่งเครื่อง นะครับหรือ Gen สอง แล้วเลือก Gen สอง ก็ได้นะครับแล้วก็กล่องลิงก์ชุดหนึ่งแล้วพี่ก็ให้ผมเข้าให้ผมเซตระบบให้เสร็จเลยตั้งคงตั้งอะไรค่าให้เสร็จปุ๊บวิทยุก็ส่งมาหาผมผมก็ตั้งค่าให้เสร็จถึงเวลาผมจะส่งคืนพี่ก็ไปนะครับพี่เขาก็ไปพร้อมใช้งานนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกับชุดที่ผมจัดให้พี่เขานะครับใครสนใจก็ทักมาพี่พี่มีเซิร์ฟเวอร์ด้วยไหมสมมุติว่ามีวิทยุพี่มีเซิร์ฟเวอร์เสียบไหมผมมีเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วอ่ามีผมจัดวิทยุให้หรือพี่ไม่มีวิทยุเลยไม่มีวิทยุเลยไม่มี Gen สองเลยผมจัดให้ครบชุดเลยก็ได้ครับทั้ง Gen สองทั้งวิทยุเครื่องดำหรือเครื่องแดงผมซื้อวิทยุมาผมซื้อวิทยุที่ถูกกฎหมายนะ มีปอททุกเครื่องนะครับผมไม่ซื้อเครื่องเถื่อนนะครับเพราะเครื่องเถื่อนมาถึงเวลามันกลับมาหาผมเนี่ยผมจะซวยนะครับผมจะซื้อเครื่องที่มีปอทพี่ก็นำเครื่องแดงพี่ก็นำสามารถไปจดทะเบียนได้นะครับไปจดทะเบียนขอใบอนุญาตในการใช้งานได้นะครับผมพยายามจะซื้อเครื่องที่ถูกกฎหมายมากกว่านะครับแล้วแต่ผมจะเลือกสเปคเครื่องที่โอเคแล้วต่อวอล์กได้ง่ายสัมผัสได้ง่ายแล้วก็ใช้งานได้ง่ายแล้วก็เสถียรสุดเชื่อมต่อได้ดีที่สุดนะครับจัดส่งให้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็มาถามกันครับว่าชุดละเท่าไหร่นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอย่าลืมติดตามมาด้วยนะครับ